สวัสดีครับวันนี้มาเปิดกล่อง UNBOX พระเครื่องหลวงพ่อคูณกันเหมือนเดิมนะครับมีทั้งหมดหนึ่งกล่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับว่าเป็นพระเครื่องหลวงพ่อคูณรุ่นอะไรนะครับ นี่นะครับด้านในจะมี แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ โอเคนะครับด้านในเป็นพระเครื่องหลวงพ่อคูณ เอ่อนั่งพานบ้านคลองเนื้อทองแดงนะครับ อ่ะขอบคุณพี่ท่านนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมโอนตังให้นะครับสำหรับนั่งพานบ้านคลองทองแดงนะครับยินดีรับเช่านะครับราคาคุยกันตามสภาพนะครับก็ add ไลน์กันมานะครับที่ แอท เอส ยู ที เอส ไอ นะครับ แอท suthi นะครับยินดีรับเช่าพระเครื่องของหลวงพ่อคูณนะครับส่งพระมาก่อนแบบนี้นะครับพระถึงผมทำการอัดคลิปให้ชมกันนะครับแล้วก็ทำการโอนเงินให้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ